สองแสบเล่าเรื่อง ก่อนจะรับฟังนิทานก่อนนอนคืนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องสองแสบจอมป่วน เหมียวจอมซ่า Channel ด้วยนะคะ สำหรับคืนนี้ ขอเสนอเรื่อง เจ้านกเอี้ยงกับเจ้าลิงป่า ต้นไม้เขียวชอุ่มเป็นที่อยู่อาศัยของบรรดาสัตว์น้อยใหญ่มากมาย เจ้าลิงป่ากับเจ้านกเอี้ยงกำลังส่งเสียงทะเลาะวิวาทกันอยู่อย่างไม่ลดละ เจ้านกเอี้ยง เจ้ามาแย่งเม็ดถั่วเราทำไม เจ้าลิงป่าโกรธมากๆ ใครว่าเราแย่งเจ้าไป ของมันมีอยู่แล้วตามธรรมชาติ เจ้านกเอี้ยงเถียงคอเป็นเอ็นไม่ยอมรับ เราหยิบเม็ดถั่วได้ก่อนเจ้า แต่เจ้าไม่แย่งเราไปจากมือเลย เจ้าลิงโวยวายอย่างโมโห ใครเร็วใครได้สิ ในป่านี้อาหารเป็นของสัตว์ทุกตัว ไม่มีใครเป็นเจ้าของอยู่แล้ว เจ้านกเอี้ยงยังคงเถียงไม่ยอมแพ้ ที่เจ้าพูดก็จริง แต่เราหาอาหารมาเจอก่อนเจ้า แล้วเจ้ามาแย่งเราไปหน้าตาเฉยเลย เจ้าทำอย่างนี้มันก็ไม่ถูกนะ เจ้าลิงชี้หน้าเจ้านกเอี้ยง เจ้าก็หาเอาใหม่สิ จะมัวมาว่าเราทำไม เจ้านกเอี้ยงต่อว่าเจ้าลิง เอ๊ะ เจ้านี่ หน้าไม่อายเลย มาแย่งของเรายังจะให้เราไปหาใหม่อีก เจ้าลิงไม่พอใจมาก ต่อไปเราจะไม่ยุ่งกับเจ้าอีก เพราะเจ้านิสัยไม่ดีมากๆ เจ้าลิงชี้หน้า อย่างอาฆาตทันทีอย่างเอาเรื่อง แล้วโหนต้นไม้จากไป เจ้านกเอี้ยงจึงได้กินเม็ดถั่วอย่างมีความสุข นับแต่นั้นมา เวลาเจอเจ้าลิงที่ไหน เจ้านกเอี้ยงต้องหาที่หลบเป็นประจำ เพื่อไม่ให้เจ้าลิงได้เจอตัว เพราะกลัวว่าจะมีภัยมาถึงตัวนั่นเอง นิทานเรื่องนี้เปรียบเทียบได้กับสุภาษิตไทยว่า เถียงคำไม่ตกฟาก เถียงคำไม่ตกฟากหมายความว่า ไม่ยอมกันเถียงอย่างเดียวเพื่อเอาชนะซึ่งกันและกัน ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องสองแสบจอมป่วน เหมียวจอมซ่า Channel ด้วยนะคะ สำหรับคืนนี้ ขอกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์ค่ะ